มากันที่ Inside Asia กันบ้างดีกว่านะคะ วันนี้จะพาไปที่ประเทศญี่ปุ่นหนึ่งที่นะคะ
ครับ
แล้วก็ที่ฮ่องกงอีกหนึ่งที่ค่ะ ที่แรกที่ญี่ปุ่นนะคะ นั่นก็คือการจบการศึกษาของหนึ่งในสมาชิกของ Morning Musume ค่ะ
オリコンランキングでシングルごさく連続首位を獲得し、
ซายูมิมิจิชิเงะนะคะ สมาชิกสาวรุ่นที่
勢いに乗るモーニング娘。
หกแห่งเกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังแดนปลาดิบ
ワンフォー。
Morning Musume ได้จบการศึกษาจากการเป็นหนึ่งในสมาชิกวงมาอย่างยาวนานถึงสิบสองปีเต็มโดยการลาออกจากวงนะคะของซายูมิเนี่ยที่ถือเป็นสมาชิกสาวที่เป็นแฟนวง
全国ツアー中の昨日、山口で行われたライブでリーダーの道重さゆみさんから突然の発表がありました。
Morning Musume ชื่นชอบมากที่สุดคนหนึ่ง ได้ประกาศข่าวนี้ด้วยตัวเองเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาในระหว่างที่วงกำลังอยู่ในระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตครั้งล่าสุดอยู่ที่จังหวัดคานากาวะค่ะ
モーニング娘。ワンフォーのリーダー、道重さゆみさんがこの秋の全国ツアーをもってグループを卒業することになりました。
โดยซายูมิมิจิชิเงะนะคะ กล่าวคำอำลาแฟนเพลงในฐานะที่จบการศึกษาจากวง Morning Musume ในช่วงอังกอร์ของคอนเสิร์ตค่ะ โดยเธอกล่าวว่าหลังจากที่ออกจากวงไปแล้วเธอก็จะจะหยุดงานในวงการไปก่อน เนื่องจากเธอไม่ได้มีความสนใจในวงการบันเทิงเลย แต่ที่เธอตัดสินใจสมัครเข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกวง Morning Musume เมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนั้น เป็นเพราะเธอรักวง Morning Musume มาก และก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของเกิร์ลกรุ๊ปวงนี้ค่ะ
超かっこいいモーニング娘。
คอนเสิร์ตอำลาวง Morning Musume ของซายูมิมิจิชิเงะนะคะจะจัดขึ้นที่โยโกฮาม่าอารีนาในวันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนนี้ค่ะ
に仕上げてから卒業して次の世代にバトンタッチしたいと思っています。ファン騒然、モームス道重卒業発表。
ส่วนสมาชิกวงรุ่นใหม่รุ่นที่ สิบสอง ของวง Morning Musume นั้น จะจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวสมาชิกทุกคนในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ในคอนเสิร์ตของวงที่จะจัดขึ้นที่นิปปอนบูโดกันค่ะ บ๊ายบายกับเขาด้วย
สรุปคือการจบการศึกษาคือคุณโดนให้ออกใช่ไหมฮะ
ใช่ คือลาออกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้เหมือนกันว่าเคสนี้โดนให้ออกหรือว่าลาออกเอง
Come come Thailand come Thailand
จ้ะเจอพี่ปอปุ๊บหนีกลับเลย
Thailand